ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีชาว Meta Human และคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการฟาร์ม Pyro ไฟที่มีปีก หรือคือ Chaosaurus ที่สามารถหาได้จากในเซิร์ฟเวอร์ Deviant Secure นะ ทีมที่สำหรับใช้ในการฟาร์มตัว Pyro ไฟเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูกันในคลิปนี้ครับ ตัวทีมนะครับ เราจะใช้เป็นทีม meta ที่เราเคยใช้เป็นตัวอย่างในตัวคลิปที่ หนึ่ง ไปนะครับของ Arena Verdant เราก็จะใช้ comp เดียวกันเลยนะครับ ก็คือ Atomic Snail Snow Globe แล้วก็ Electric หรือว่าปลาไหลไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้นะครับ รวมถึงตัวยิมนี้ที่เป็น Chaosaurus เนี่ย เราจะสามารถลงได้ตอนเซิร์ฟ phase ที่ สอง เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเข้า phase สอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ ตัวยีน Chaos ที่สามารถแลกได้จากใน Arena Shop เนี่ยน่าจะหมดไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นวิธีการหลังจากนี้จะเป็นวิธีการฟาร์มให้มีประสิทธิภาพและเร็วมากที่สุด เพื่อที่เราจะได้ยีนตัวอย่างสำหรับการผสมยีน Chaos ที่เป็นหลอดในการฟิวชั่นนั่นเองนะครับ และเมื่อเซิร์ฟเวอร์เข้า phase ที่สองนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าเราเนี่ยสามารถที่จะหาของอะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้ว เราก็จะได้โฟกัสไปที่การจับ Deviant level สูงๆแล้วก็ทำการฟิวชั่น Deviant ที่เอาสกิลดีๆมาใช้งานกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าในแต่ละตัวที่ผมใช้ในปัจจุบันอยู่ตอนนี้ทีมสำหรับการฟาร์มตัว Chaosaurus แต่ละตัวใช้สกิล passive อะไรบ้างนะครับสำหรับตัวแรกนะครับ Atomic Snail เนี่ยสกิลที่เราควรจะเลือกมาใช้งานนะครับก็คือ Speed Up ซึ่งเอาจริงผมยังไม่ได้หยิบมาใช้งานนะ เราสามารถเลือกใช้ Speed Up หรือว่า Deviant Energy Conduit มาใช้กับตัวนี้ได้ ไม่ต้องไปเน้นที่ค่าพลังโจมตีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Support โดยตรง ทำไมถึงต้องเป็น สอง สกิลนี้ เหตุผลก็คือ Passive ครับเขาเขียนบอกไว้ว่าผลของตัว สกิล Speed Up หรือว่า Deviant Energy Conduit เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสกิลที่เราควรใช้งานที่ไม่ใช่สกิลโจมตีปกติก็คือ สอง สกิลนี้นั่นเองนะครับ Speed Up กับ Deviant Energy Conduit ซึ่งเอาจริงผมก็ยังไม่ได้ทำนะ ก็เลยมาไกด์ไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำคุณสามารถหา สอง สกิลนี้ได้นะครับ ต่อมาตัว ดี พี เอส หลักๆของเรานะครับก็คือตัว Snow Globe สกิลที่จำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องมีนะครับก็คือเพราะว่าตัวมันเองนะครับใช้พลังงานไปเยอะมากก็คือ ห้าร้อย หน่วย การที่เราสามารถฟื้นฟูพลังงานได้อีก หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะมาก และนอกเหนือจากนี้นะครับเราควรจะใช้ตัว Elemental Overload เพื่อเพิ่มการโจมตีให้แรงขึ้นอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัว Snow Globe เนี่ยสามารถรีดศักยภาพ damage ออกมาได้สูงขึ้นมากนะครับ ในฝั่งของ Electric Eel หรือว่าปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยก็ใช้ไม่ต่างกับตัว Snow Globe นะครับก็คือ Rapid Charge แล้วก็ Elemental Overload เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถฟื้นฟูพลังงานได้แล้วก็ทำ damage ได้ด้วย ดังนั้นสกิลหลักๆ Passive ที่เราจะใช้ก็คือมีอยู่ สอง อันนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาทีมนี้ไปลงให้ดูกันเลยนะครับแบบที่ไม่ต้องมีการเร่งเวลากันดูว่าในทีมนี้เราจะจบได้เร็วแค่ไหน ในทีม comp นี้ก็ยังถือว่าลงได้สบายนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ยาหรือว่าตัวเร่งเกจ skill อะไรเลยนะ ก็คือลงแบบปกติแล้วก็ปล่อยมันตี auto ไปอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ทีมนี้แหละนะครับในการฟาร์มแบบรัวๆนะ ถ้าเกิดว่าใครแลกไม่ทันในช่วงแรกๆจริงๆเนี่ย วิธีการหลังจากนี้ก็คือการฟาร์มที่บอสแล้วก็สแปมไปเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่มาแนะนำว่าใน Arena ที่สองเนี่ย Hot Spring Arena เราสามารถใช้ทีมไหนในการฟาร์มตัว Pyro ได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีทีม meta อะไรนะ คุณสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จะได้รู้ว่าเออนอกเหนือจากทีมนี้ที่ใช้ฟาร์มเนี่ยมีทีมอะไรที่น่าใช้งานกันบ้างนะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนกัน คุณสามารถกดสมัคร Membership ใต้ช่องได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ